องทีมเนี่ยแม่ดูครับ ในครึ่งเวลาหลังนี่ก็แทบจะ ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ ทางด้านเอราวัณ FC เนี่ยตอนนี้ ถอดหมูออกไปครับก็เรียกว่าเกมแบบนี้ใน ต้องพยายามแพ็กเกมรับครับ มาเราจังหวะนี้ไปสะกิดด้านหลังยังไงขอโทษกันด้วยครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับ บางครั้งนี่เราไม่ตั้งใจเราขอโทษกันครับในสนามครับ เนี่ยครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับจังหวะเราไม่ตั้งใจครับเล่นฟุตบอลนี่เรารู้อยู่แล้วครับจังหวะไหน บางครั้งบางทีเกิดอุบัติเหตุแล้วเราไม่ได้ตั้งใจก็ยังไงขอโทษกันครับในสนามฟุตบอลครับ จะได้มีมิตรภาพกลับไปครับ เริ่มเกมมาได้ฟรีคิกระยะสำคัญครับและลูกถูไหลมาโอ้โหไม่ยิงเท้าขวาเอ้าแต่ที่หนึ่งยิงแล้วร้อยครับโอ้โห1-2ครับ โอ้เกมนี่ครับดำเนินมาในครึ่งหลังเนี่ยนาทีเศษๆเท่านั้นครับ เป็นนิธิก็ได้ประตูตีไข่แตกมาจังหวะเมื่อสักครู่นี้เอกจริงๆอ่ะยิงแป๊กไปแล้วครับโอ้แต่กลายเป็นดีครับจังหวะนี้ครับ ไปไหลเข้ามาแล้วเข้าทางโตพอดีครับซัดเต็มๆก็ด้วยเท้าขวาเรียบร้อยเลยครับ
เขาเป็นอิสลาม
ย้อนกลับมาตั้งบอมเปิดไปทางซ้ายครับลูกนี้กระดกแล้วแม่มงถึงก่อนครับเอก กระดกทิ้งออกมายังได้อยู่ครับแม่จับบอลไม่ค่อยดีจังหวะสุดท้าย เล่นดีบอลครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วจังหวะนี้มาฟาวครับ เป็นนิธิครับได้ฟรีคิกครับบริเวณกลางสนามครับ จะได้ตั้งเตะเข้าไปครับบริเวณกลางสนามครับสำหรับนิธิ ลูกที่ได้ประตูตีไข่แตกนี่ก็มาจากลูกเซตพีซครับ เปิดยัดมาเอ้าบอลสุดท้ายชันแหลบมายังได้อยู่เอ้าแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูว่าปั๊มบอลเสียยิงไกลทีนึงต่อไม่ผ่านครับคราวนี้ครับติดบล็อก แล้วนี่จังหวะนี้มาครับทางด้าน เอราวัณ FC เนี่ยล้มลงไปครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ต่อหน้าต่อตาครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ เล่นก่อนครับบอลยังไม่ตายครับ บอลตายถึงจะเปลี่ยนตัวได้ครับ ยังไงให้ตัวสำรองที่จะเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยมารอในสนามได้เลยครับหลายๆทีมครับ ถ้าจะเปลี่ยนตัวยังไงรบกวนตัวสำรองครับเข้ามายืนรอในสนามเลยครับผู้ตัดสินจะได้รู้อ้าวแล้วตอนนี้ยิงไกลโอ้โหนี่ถ้าตรงก่อดีจะเป็นประตูที่สวยงามครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวจนได้ตอนนี้เอาหมูลงมาแล้วครับนี่ครับศูนย์หน้าตัวหลักของทีมครับ มีหมูในแดนหน้าถือว่ายังมีตัวค้ำครับ กองหลังของนิธิจะเติมสูงไม่ได้ครับ เปิดเปลี่ยนแกนไม่ค่อยดีตอนนี้แต่ยังเก็บได้ครับโต ตูน โตเบิ้ลยาวขึ้นหน้ามาเพื่อนเล่นไม่ได้ครับจังหวะสุดท้าย เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของเอราวัณ FC ครับดิ่ง เปิดยาวข้ามฟ้ามาไม่ ถึงครับโอ้โหจังหวะนี้โดนดักกลับมาตุน ดึงย้อนกลับมาเอ้าแล้วเปิดไม่ดีจังหวะนี้เสียบอลครับ โอ้โหหมูจ่ายให้เพื่อนลูกนี้ไม่ถึงครับแล้วโดนสวนกลับมาครับคิดทางด้านซ้ายครับนิธิ โอ้ดึงหลบไปสวยครับไปสุดเส้นแล้วเปิดลูกนี้ชันแหลบออกหลังครับผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ นี่ครับหมูลงมาช่วยเกมรับกันจังหวะสุดท้าย แล้วเป็นเตะมุมครับทางด้านซ้ายของนิธิครับ เปิดยัดมาเสาแรกผู้สาตูเตะทิ้งครับ จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินเป่ากลับไปให้ฟาวจังหวะแรกครับที่โดนดันจากด้านหลังครับทางด้านเอราวัณ FC ครับ โดนดันครับจังหวะจะจับบอลครับ ขอสั้นๆครับเอราวัณ FC ให้ขนาดเส้นบอลสุดท้ายไปออกไม่จะไปแตะลอดขาลูกนี้เกือบผ่านได้ครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับนิธิโอ เปิดยัดมาลูกนี้ยังถึงครับ คิดน่าจะแตะหลบประตูว่าตัวนี้ บอลสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มครับ ตูมยัดเข้ามาตุย ท็อปคิดจะไปสุดเส้นแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวอีกแล้วครับจังหวะสุดท้ายครับ นี่ครับแม่ผู้ตัดสินเข้ามาเตือนครับแล้วก็ ให้เป็นฟรีคิกเลยครับ
แรกอะน้อง ดีใจกับลิเวอร์พูลด้วยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ไม่น่าเชื่อหรือมันเป็นปาฏิหาริย์หรือมันเป็นอะไรเนี่ย เออ
เอาเรามาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้นิธิอีกแล้วครับ ก่อนหน้านี้ได้ประตูตีไข่แตกจากฟรีคิกเหมือนกันครับนิธิ วิ่งมายิงยัดเสาแรกโอ้โหแม่จังหวะ โอ้ใจโอ้ใจ กะจะยิงเสาแรกเลยครับโอ้คิดครับลูกนี้โอ้โหใจคอเลยต้องบอกว่า ถ้าไหลมาในเพื่อนอาจจะยังพอมีโอกาสครับ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้ทางด้านเอราวัณ FC ครับตำแหน่งน่าจะมีการขยับว่าตอนนี้เอาลุกลงมาแทนดิ่งครับ แล้วแม่จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของเอราวัณ FC ครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ เปิดยาวขึ้นมาแม่แล้วปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายเป็นนิธิทำหลุดออกข้างไปครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับนิธิข้างสนามมีใครจะออกครับ โอ้โหถอดโอออกแล้วก็เอาไอซ์ลงมาครับ โห บังอยู่แล้วจะไปลูกนี้แม่เป็นนิธิได้ทุ่มครับ ฟาวด้วยยกเท้าสูงมาจังหวะนี้ แต่เล่นเร็วนี่บอลไม่ตรงจุดครับเมื่อสักครู่ เอาครับจะตั้งเตะเข้าไปครับเอกเปิดลึกมาลูกนี้บางครับแล้วเอาไม่เล่นครับโอ้โหจังหวะนี้เอราวัณครับ ไปบังแล้วไม่เล่นนี่เกือบจะโดนเอ้าแล้วจังหวะนี้หมู จับเข้าขวายิงโอ้โหติดเซฟครับแม่ไม่ได้ครับประตูที่3โอ้โหนี่จังหวะหลบกองหลังตัวสุดท้ายครับดูครับโอ้หมูนี่ยืนในแดนหน้าแล้วต้องบอกว่าได้ลุ้นครับหลายๆจังหวะหลุดมามีโอกาสทำได้ครับ เป็นกองหน้าที่ต้องบอกว่าใช้โอกาสไม่เปลืองครับหมูครับหลายๆจังหวะที่สร้างโอกาสให้ตัวเองครับ ดูยิงไกลไม่ตรงกรอบครับซึ่ง
บอลเอาลงไปเดียวไปเดียวเหรอ
บังอยู่แล้วดูครับมาจังหวะสุดท้ายบังออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับเล่นเร็วเลยครับเอราวัณเอฟซีครับ ทิ้งบอลยาวโอ้โหมาอีกแล้วครับแล้วจังหวะนี้โอ้โห โดนดันมาจากด้านหลังครับเล่นไม่ได้ครับหมู โอ้โหนี่หมูต้องบอกยืนตำแหน่งดีแล้วถ้าเกิดมีเพื่อนจ่ายบอลดีๆเนี่ยมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งครับ เป็นศูนย์หน้าที่หาจังหวะแล้วก็ยืนตำแหน่งดีครับคืนกลับมาตั้งกันใหม่จังหวะนี้มาโอ้โหไม่กล้าเล่นในแดนตัวเองต้องระวังครับจังหวะสุดท้ายเอาชนะมาได้ล็อกมามีซ้อนสองครับดักกลับมาแล้วนิธิ คิด ตอนนี้คิดขึ้นมาเล่นสูงเลยครับ ปล่อยให้เอกไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับ แล้วจังหวะนี้ครองบอลอยู่ครับโดนสะกิดครับ แต่เล่นเร็วนี้ผู้ตัดสินให้มาเล่นใหม่ครับ เอราวัณเอฟซีเนี่ย นำอยู่แค่1ประตูแล้วตอนนี้ต้องพยายามรักษาสกอร์ไว้ให้ได้ด้วยครับ เปิดยัดมาก็ไม่ตรงกรอบครับตุยโอ้โหจังหวะนี้พยายามจะยิงเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับเคาะเล่นสั้นๆครับเอราวัณเอฟซี ขึ้นมาสวยครับตรงกลางโอ้โหดูครับเอ็มไหลทะลุช่องทางซ้ายครับ ทันด้วยครับจังหวะนี้ข้างในมีอยู่จะเปิดได้หรือเปล่าครับหมู ทางขวาแม่จังหวะสุดท้ายตุยโอ้โหยังมาลงมาช่วยเกมรับครับนี่ต้องชมครับโอ้ความขยันครับแล้วดูจังหวะจะสวนกลับให้ไม่ตรงเพื่อนแต่ว่าเตะจังหวะนี้ทันแหลบเปลี่ยนทางผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับ โอ้โหดูขึ้นมากันเยอะเมื่อสักครู่แล้วทางด้านเอราวัณครับโอ้ต้องการประตูที่3ครับ เพื่อจะเพิ่มช่องว่างความห่างของประตูเข้าไปครับ ครับดูครับจังหวะนี้ครับลูกเซตพียังมีปัญหาอยู่ครับทางด้านเอราวัณเอฟซีครับเปิดไปเสาสอง โตโป่งแล้วจังหวะนี้บอลสุดท้ายออกหลังไปก่อนแล้วครับมา เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาข้างหน้าก็ยังเก็บไม่ได้ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับทางด้านนิธิครับ โอ้เปลี่ยนสองเลยครับตอนนี้ครับนิธิ เปิดยัดเอ้าแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไอ้ครับ จังหวะสุดท้ายที่แย่ผุดปลายเท้าแล้วบอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหนี่ถ้าจับได้นี่มีโอกาสซันโบเต็มๆครับในกรอบเขตโทษครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้โหม่งทิ้งได้ครับเอก เอาแล้วบอลสุดท้ายดูครับให้ไม่ดีเพื่อนไม่รู้กันครับดักกลับมานิธิโอ้ ตุน เปิดฉลับเตะทิ้งอีกทีไม่ออกครับไอ้ไปถูกเส้นแล้วจังหวะนี้โอ้โหบอลออกหลังไปก่อนแล้วครับแม่ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเอราวัณเอฟซี โอ้โหให้กันสวยครับตอนนี้ดูก็ปล่อยให้หมู ให้ตรงกลางว่างครับทางซ้ายมีบังคออยู่ไหลมายิงโอ้โหจังหวะนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนาม จะเอาคิกกลับลงมาเพิ่งออกแล้วเมื่อสักครู่เองครับแม่ดูกลับลงมาอีกแล้วครับ ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ เอกเบิ้ลยาวขึ้นหน้ามาคิกพักอกไม่ดีครับ ท็อปไปเองครับหลบมาหนึ่งคนแล้วป่าตรงกลางมาตุย ไหลจะคืนเพื่อนอีกทีไม่ได้ครับแล้วจังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นลูกทุ่มแล้วนิธิ ทุ่มยัดขึ้นมาต้อม แม่โดนซ้อนสองครับไปได้ครับแล้วโอ้โหดูครับปู่ ใช้ความแข็งแรงของร่างกายนี่ให้เป็นประโยชน์ครับ เป็นศูนย์หน้าที่มีความเร็วแล้วก็มีความคล่องครับ ทิ้งไว้คนเดียวนี่สร้างโอกาสแล้วก็สร้างปัญหาให้กับกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้ดีครับ ให้สั้นมาแล้วยิงยัดลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ นิธิครับ แต่ทางด้านเอราวัณนี่จะไปเหนื่อยไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่านำอยู่แค่ประตูเดียวครับโอ้ตัดเข้าในมาไปเองแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแบบยิงอีกทีโอ้ super save ลูกสองประตู โอ้โหนี่ต้องให้เครดิตผู้สองประตูเลยจังหวะนี้เซฟ2ครั้งติดต่อกันครับ เปิดยัดเสาแรกก็ยังเตะทิ้งออกหลังไปอีกทีครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้มาเป็นชุดแล้วครับทางด้านนิธิครับ ย้อนกลับมา พอเปิดปั่นซ้ายเตะทิ้งครับจังหวะสุดท้ายยิงสวนบอลนี้เตะทิ้งอีกทีครับเอราวัณ แล้วจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ เหมือนทางด้านเอราวัณนี่ไปหนุนครับจังหวะที่ผู้เล่นของนิธิขึ้นไปหม่งครับ เปิดยัดมาลูกนี้ฉลับจังหวะร้ายกี่ทีเอ้าแล้วบอลโอ้โห นี่ครับบอลฉลับมาถึงผู้สาประตูครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ โอ้ยเอราวัณนี่ต้องอย่าลืมครับพวกเขานำแค่ประตูเดียวครับ บางทีจะไปเปิดเกมลุกสู้ทางด้านนิธินี่ไม่เป็นผลดีครับ ส่วนทางด้านนิธิในตอนนี้ต้องการครับเกมลุกครับ เปิดไม่ดีอีกแล้วครับโอ้ดูว่ากองหลังเริ่มจะป้อแป้เหมือนกันครับทางด้านเอราวัณครับช่วงท้ายเกม จะทานอยู่หรือเปล่าครับประตูเดียวที่นำอยู่นี่ไม่เยอะครับ ให้ตรงกลางมาโอ้โหจังหวะนี้ใจร้อนครับ ไปตัดสินใจยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ ทางเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเอราวัณเอฟซีครับจุดพุยาวมาตรงนี้เอาโมงไม่ดีครับเอ็ม เปลี่ยนออกมาทางขวาครับ ตัดเข้าในแล้วจะไปต่อดูว่าจังหวะนี้ถ่ายมายังได้อยู่ครับให้ย้อนกลับมาสวยครับลุ้นเข้าซ้าย ดีดโอ้โหหมูว่าครับยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ต้องบอกว่าหมดจดครับหมูครับ โอ้แล้วเป็นแฮตทริกฮีโร่ไปเลยครับทางด้านเอราวัณเอฟซีครับ คนเดียว3ประตูแล้วต้องมีการเปลี่ยนตัวครับโอ้ถอดหมูออกเลยครับ โอ้โหนี่คนเดียว3ประตูครับเอราวัณครับ โอ้โหนี่ทิศจังหวะเมื่อสักครู่นี่ไปเสียบอลตรงกลางครับ สองคนทางขวานี่ลุมอยู่แล้วเอาไม่อยู่ครับทางด้านขวาครับปล่อยให้เปิดมาได้ตรงกลางแล้วเป็นหมูครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ตัดสินใจยิงแล้วแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ เตะทิ้งออกมาครับนิธิยังเก็บได้ครับทางขวาครับท็อป เปิดยัดมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาทางขวาครับดูกันตอนนี้ยิงไกลทีนึงเตะทิ้งได้ครับท็อป1-2ตรงกลางยังมีครับเอาแล้วจังหวะนี้แม่ลื่นล้มไปเองแล้วจะโดนสวนกลับครับ คิดแม่จับบอลยาวเกินไปครับจังหวะสุดท้าย
แม่งเปิดบอกไม่ได้เนี่ยเติมน้ำมันแม่งเปิดไม่ได้
จริงเหรอ เออดอกสีดำอ่ะ
ให้ยัดตรงกลางมาท็อป คิดเข้าขวาครับให้ลูกนี้เอกล็อกเข้าซ้ายยิงเอ้าโอ้โหแล้วมาดูยังยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับแล้วจังหวะไปกระแทกจากด้านหลังครับโอ้นิธิฟาวครับ ดูครับ ไปทำฟาวล์นี่ถือว่าโอ้ เกมนี้จะไปเข้าทางเอราวัณครับโอ้เนี่ยสกอร์นำอยู่ครับ แล้วจังหวะเบรกเกมแบบนี้ ดูครับ ผู้เล่นที่เป็นฝ่ายตามหลังนี่ไม่ชอบแน่นอนครับ สำหรับจบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปครับจะเป็นเกมระหว่างวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ กับมุสลิมจอมทองครับยังไงมาถึงสนามแล้วรบกวนเตรียมตัวเลยครับวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างกับมุสลิมจอมทองครับ มันร้อนจัดเลยแหละ แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของนิธิครับ จะไล่มาสักประตูหรือเปล่าเราจะได้ประตูที่2หรือเปล่าต้องขอไว้ครับจะได้ประตูที่2หรือเปล่าครับประตูแรกเนี่ยได้มาแล้วครับ เปิดโอ้โหแล้วคานอีกแล้วแล้วคิดโอ้วันนี้ต้องบอกว่าจริงเนี่ย ปกติเป็นคนยิงไกลได้ถือว่าก็น่าจะใช้ได้ครับแต่ว่าวันนี้ยิงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้โหดูว่าหลายๆจังหวะ ยิงแล้วบอลมันไม่ตรงกรอบครับ หลุดไปได้ครับทางซ้ายครับเอราวัณโอ้โหว่างเลยทางขวายิงแล้วก็เอ้า โอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูของนิธิครับแม่จังหวะนี้ยังปัดได้ครับ แล้วไม่โดนผู้เล่นเอราวัณออกหลังด้วยครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเอราวัณกับทางด้านนิธิครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับ เชิญเลยครับ ขอความร่วมมือเลยครับทุกทีมครับที่ลงทำการแข่งขันในลีกครับ ก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับยังไงถึงจะแพ้ถึงจะชนะครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับหลังจบเกมก็เดินมาจับไม้จับมือครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างครับเราเดินมาขอโทษกันครับยังไง